ไปพ่อเอคะวันนี้ลูกสาวได้เป็นนางเอกเต็มตัวแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ทั้งดีใจแล้วก็ทั้งเขาเรียกอะไรกังวลอยู่เพราะว่า เป็นเรื่องแรกของเขา แล้วทีนี้ผู้กำกับ ก็ให้บทเด่นด้วย มันก็เลยกลายว่าเออลูกจะทำได้ดีไหมจริงๆแล้วเราก็คือเราก็บอกว่าให้ลูกเล่นตัวไหนก็ได้ประมาณเนี้ยแต่ด้วยความที่ว่าอ้าวผู้กำกับว่าอ้าวน้องมาขนาดนี้แล้วก็เล่นเป็นนางเอกไปเลยประมาณนี้แหละก็เลยอ้าวก็ลองดูลูกเดี๋ยวมันยังมีเวลาที่จะพัฒนาตัวเองได้อยู่ประมาณเนี้ย
จริงๆแล้ว
ตอนที่พ่อเรียกเข้าไปบอกว่าเนี่ยมีบทนางเอกมาเราแบบรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นรู้สึก ไม่รู้จะทำยังไงค่ะเพราะหนูไม่เคยเล่นละคร
เออ
ใช่แล้วพ่อมาบอกแบบ
ตกใจ
อยู่ๆก็เดินมาบอกหนู นี่นะลูกนี่นี่นี่นะ พ่อบอกแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ
เรางงหรือตกใจหรือยังไงก่อน
งงค่ะ
เออแต่ก็โอเค
งงแต่ก็โอเค
แต่ก็รับไปก่อนเนาะ
รับไว้ก่อนค่ะ
<laughs> พ่อได้พูดอะไรอีกไหมคะว่าเออเนี่ยมันเป็นโอกาสของเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะพ่อก็พูด อยู่ตลอดค่ะว่าแบบให้อยากให้ลองดู ใช่ค่ะ ค่ะจะมีโอกาส
ตอนอยู่ในวงพ่อเห็นแววน้องขนาดไหนคะ
ก็เรื่องการแสดงเพราะว่าคือจริงๆแล้วเรื่องเวทีพวกนางงามงานการกุศลอย่างนี้คือน้องก็ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
แต่เรื่องการแสดง ละครนี้พ่อก็ยังไม่เคยเห็นหรอกแต่เพียงแต่ว่าพ่อคิดว่าอยากให้น้องมาหาประสบการณ์
ค่ะ
กับทางละครโดยที่ ฝากผู้กำกับบอกว่าคือไม่ต้องเอาบทเด่นให้น้องก็ได้เอาขอให้น้องได้มีโอกาสได้มาสัมผัสกับวงการ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่าผู้กำกับคงจะเห็นคิดว่าเออน้องต้องเล่นได้แหละเพราะว่าวันนั้นให้ไปดูบุคลิกที่หลังเวที
ค่ะ
พวก ดรซันก็เลยบอกว่าน้องได้อยู่นะพ่อเอาเลยไหมประมาณเนี้ย
เออ
<laughs> อ่ะก็ลองดูก็เลยว่าอย่างงี้
จริงๆหลายคนมองว่าพ่อแบบว่าพยายามผลักดันลูกๆทุกคนในวงอะไรอย่างเงี้ยเข้าแบบมาวงการทำให้ทำหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้จริงครับเพราะว่าคือเราอยากให้ทุกคนถ้าคิดว่าอยากเป็นศิลปิน คือมันต้องได้ทุกอย่างอย่างแดนซ์ก็ต้องคืออยากให้เขาร้องได้
ค่ะ
อย่างร้องแล้วก็อยากให้เขารำได้รำแล้วก็คืออยากให้เล่นอะไรที่นอกเหนือจากที่เราเล่นอยู่ได้เพราะว่าถึงมันจะแตกต่างกันบ้างแต่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะเหนือความสามารถของเราครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วจริงๆหลายๆคนมองว่าถ้าจริงๆถ้าเข้ามาอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ไม่ยากไม่ง่ายเพราะว่าต้องเก่งครบทุกด้านเลยอันนี้คือแบบว่าหลายๆคนก็กดดันอะไรอย่างเงี้ยว่าอุ๊ยตัวเองแบบร้องได้อย่างเดียวอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับบางคนก็อาจจะคิดอย่างนั้น
เออ
คิดในมุมนั้นว่าถ้ามาอยู่ระเบียบคือถ้าไม่ เจ๋งจริงอย่าไปนะประมาณเนี้ย
เออ อา
แต่จริงๆแล้วคือพ่อไม่ต้องการขนาดนั้นแต่ขอให้คุณว่ามีความรักในอาชีพนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความพัฒนาตัวเองตลอดอย่าแบบว่าเออพอได้ถือไมค์แล้วบางคนก็จะหยุดพัฒนา
ค่ะ
แต่คือการพัฒนามันจะไปได้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการพูด การ acting ถือไมค์เฉยๆบางคนก็ถือไมค์แล้วก็ตายไมค์ก็มีทีนี้ก็เราอยากให้ทุกคนพัฒนาตัวเองเพื่อจะไปต่อยอดให้กับตัวเองจะไปเป็นนักพูดนักขายก็คืออยากให้แบบว่ามาตรงนี้เราก็คือให้เก่งไปด้วย ทีนี้คำว่าเก่งเราก็ไม่ใช่ว่าจะให้อยู่บนเวทีเราอย่างเดียวเอาลองผลักดันไปทางเวทีนี้ดูซิว่าเขาจะสามารถทำได้ไหมมันก็จะเป็นการแบบให้การบ้านให้โจทย์ลูกไปด้วยว่า มันต้องท้าทายกับตัวเองว่าไม่ใช่ว่าร้องเพลงเดียวแล้วก็จบร้องเพลงเดียวมันไม่ใช่คุณต้องรู้ว่าคุณไปอยู่ตรงนี้ เขาสั่งให้คุณเป็นบ้าคุณต้องเป็น สั่งให้เป็นอะไรคุณก็ต้องเป็นให้ได้ประมาณนี้มันก็เลยกลายว่าเด็กทุกคนก็เลยกลัวการที่จะมาอยู่ในจุดนี้พอมาแล้วพอได้สัมผัสแล้วเขาก็รู้สึกว่าดีใจที่พ่อให้โอกาสประมาณนั้นนะ
ค่ะอย่างในคณะระเบียบเองก็คือน้องๆเยอะแล้วก็วัยรุ่นเยอะพ่อเอรับมือกับแบบอารมณ์ของวัยรุ่นยังไงบ้าง
อันนี้พ่อเขาพยายามที่จะไปคลุกคลีกับลูกๆนั่นแหละเพราะว่าจะได้รู้ว่าเออเด็กทุกวันนี้เขาเป็นแบบไหนต้องการอะไรต้องพูดอะไรแบบไหนกับเขาถึงจะ เขาถึงจะแบบว่าฟังหรือคุยกับเราได้รู้เรื่องประมาณเนี้ย
อย่างเต้าหยองล่ะเขาก็เหมือนเป็นรุ่นพี่แบบ ก้าวเข้าสู่วงการก่อนน้องอย่างเงี้ยค่ะเขาได้มีแบบว่ามาบอกเราไหมว่าต้องยังไงอยู่ก้าวเริ่มเข้ามาทำงานในด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
ของพี่หยองก็จะมีถามบ้างค่ะ ถามว่าตอนที่พ่อพาไปแคส อะไรนะคะ
ละคร
ใช่ค่ะ อยู่ที่เนี่ยแหละค่ะในกรุงเทพแล้วกลับไปพี่หยองก็ถามว่าเป็นไงบ้าง ทำได้ไหม พี่ก็ให้คำปรึกษาค่ะให้คำแนะนำ พี่บอกว่ามีอะไรถามพี่ได้
พ่อด้วยความที่น้องเป็นลูกครึ่งเนาะพ่อคิดว่าในเรื่องของการต่อยอดทางในวงการก็ดีในวงหมอลำก็ดีอะไรเงี้ยน้องสามารถไปได้ไกลขนาดไหนคะในความ
<laughs> พ่อก็คิดว่าถ้าน้องยังไม่หยุดพัฒนาตัวเองพ่อก็คิดว่าน้องอาจจะเป็นถ้าอย่างเป็นหมอลำเวทีหมอลำน้องก็สามารถที่จะเป็นดาวในหมอลำได้ถ้าในละครถ้าน้องยังมีการพัฒนาเรียนรู้ไปเรื่อยๆพ่อก็คิดว่าผู้ใหญ่ก็คงจะให้โอกาสเหมือนกัน
แล้วอย่างสมมติว่าถ้าน้องจะเบนไปทางนางงามล่ะคะพ่อ
นางงามนี้ตอนนี้คือพ่อยังไม่อยากให้น้องไปแต่ทางนั้นเพราะว่าก็ถามน้องอยู่น้องก็ยังเด็กอยู่น้องก็เลยยังไม่อยากเดินเพราะว่ารู้ว่านางงามมันจะเหนื่อยเพราะว่าจริงๆแล้วอยู่ทางบ้านอ่ะ เวทีประกวดเขาก็ไปอยู่แต่มันเป็นเวทีแบบนางงามปีใหม่มั่งนางงาม
ก็เล็ก
สงกรานต์มั่งลอยกระทงมั่งประมาณนั้นอ่ะ
ๆคนเล็กพ่อยังไม่อยากให้ไปคนโตล่ะคะอย่างนาราแนน
อย่างนั้นเนี่ยนี้คือประสบการณ์เขาสามารถที่จะเอาตัวรอดเขาได้แล้วก็คิดว่า ถ้าเขายังอยากเดินสายนั้นอยู่เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนเหมือนเดิม
ในปีนี้
ปีนี้ก็เห็นว่าได้ทาบทามว่าไปให้ไปประกวดทางพิจิตรใช่ไหม
ค่ะ
ครับก็โอเคในเมื่อเขายังรัก สายประกวดอยู่เราก็เปิดโอกาสแต่ ก็สามารถที่จะกลับมาหาพ่อได้เหมือนเดิม
ถ้าเกิดว่าต้องมีแบบการลาวงไปอะไรเงี้ยพ่อจะรู้สึกแบบหนักใจไหมเพราะว่าจริงๆแล้วแบบหลายๆคนก็ติดนาราแนนมากเลยนะ
ถามว่าหนักใจไหมพ่อก็ไม่ถึงกับหนักใจเพราะว่าคือมันก็เป็นอีก อีกโอกาสหนึ่งที่เราจะให้เด็กสามารถขึ้นมาแสดงความสามารถให้คนได้ดูในบทบาทของนาราแนนประมาณนั้นนะ
จริงๆแล้วหลายคนมองว่าแบบพ่ออาจจะแบบเหมือนดูเป็นคนดุๆอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีก็อาจจะไม่กล้าลาวงหรือไม่กล้าแบบว่าขอไปแบบทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยพ่อรู้สึกว่ายังไงบ้างอะคะ
ถามว่าดุไหมพ่อก็ดุเฉพาะ การทำงานแต่นอกเหนือจากการทำงานแล้วพ่อก็โอเคถ้ามีเหตุมีผลเพียงพอว่าหนูจะไปอะไรลูกจะไปทำอะไรไปแล้วก็ มันเป็นผลดีกับหนูกับครอบครัวไหมถ้ามันเป็นผลดีโอเคพ่อก็เปิดโอกาสเพราะว่าพ่อเป็นคนชอบเห็นคนประสบความสำเร็จอย่างน้อยก็คือเราก็เป็นบันไดขั้นหนึ่งให้เขาได้ไต่ขึ้นมาประมาณนั้นนะ
มีการแบบดุกันบ่อยไหมคะหลังเวทีมีการแบบอบรมว่ามันมีใครดื้อๆแล้วพ่อแบบดุบ่อยบ้างไหมคะ
ส่วนมากพ่อจะดูเรื่องการรักษาเวลา
ค่ะ
ถ้าอย่างอื่นพ่อก็ไม่ค่อยไปจู้จี้กับลูกๆแต่คือสำคัญคุณต้องรักษาเวลารักษาเวลา จะ ไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ ศิลปินก็ตามก็คืออยากให้ทุกคนแบบรักษาเวลาไม่ว่าจะอยู่วงการไหนถ้าเวลาไม่ได้มันก็ต่อยาก
ก็คือพ่อก็จะปลูกฝังเรื่องนี้กับลูกๆทุกคนเลย
ใช่ครับ
อันนี้ขอแอบถามนิดนึงได้ไหมคะเห็นที่พ่อโพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวานอันนั้นคือเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องยังไง
เกิดอะไรขึ้นคะพ่อทำไม
ตัดอะไร
<laughs>
อะ
เอ่ย
อ๋อขำๆ
เออ
<chuckles> ขำๆบางทีก็มานึกอยู่ว่าเอ้า คือบางคนก็จริงจังกับการโพสต์ของเราเนาะเพราะว่าพ่อก็ไม่ได้ใส่อิโมจิอะไรที่แบบขำๆไป
อืม
บางคนก็จริงจังเอ๊ะพ่อจะตัดลูกคนไหนออกหรือพ่อรำคาญลูกคนไหนหรือเปล่าประมาณเนี้ย
ใจไม่ดีละ
จริงๆแล้วคืออยากไปตัดผม
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
อ๋อไม่ได้มีอะไรเกี่ยวลูกๆ
ก็เป็นเดือดเป็นร้อนกันไปหมดแล้ว
ใช่
เลย
ตอนนี้
ลูกบางคนก็แบบว่าเหงือบสั่นอยู่ว่า
หนูทำอะไรผิดหรือเปล่า
เออ ผมทำอะไรผิดพ่อว่าใครฮึพ่อจะตัดใครฮึก็จะประมาณนี้
พอหลังจากโพสต์ไปสายไหมเลยไหมคะ
ก็จะเป็นพวก FC ทั้งหลายพ่อใจเย็นนะมีอะไรค่อยคุยกันนะก็ประมาณ <laughs>
ค่อยคุยกับช่างทำผมแทน
ใช่
มีลูกๆแบบว่าติดต่อมาหาพ่อส่วนตัวไหมว่าพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็จะเป็นถามคือคนเขาก็จะไม่กล้าถ้าเขาคิดว่าถ้าพ่ออารมณ์นั้นแล้วจะไม่มีใครกล้าสำนักเขาก็จะผ่านหยองหรือผ่านคนที่ใกล้ชิดบอกว่าพ่อเป็นไรพ่อว่าใครก็จะประมาณนั้นนะ
ไม่ก็อ๋อ
แล้วน้องหลายคนในวงแบบบางทีอยากแบบอยากให้พ่อช่วยดันอะไรเงี้ยพ่อมีแบบอะไรที่จะบอกไหมว่าเออให้พัฒนาตัวเองแล้วถึงวันหนึ่งเป็นโอกาสแล้วพ่อจะช่วยกันผลักดันเพื่อต่อไป
อันนี้คือพ่อก็จะดูลูกว่า อุปนิสัย
ค่ะ
การรักษาหน้าที่ตัวเองเวลาทุกคนได้ไหมถ้าใครได้พ่อก็พร้อมที่จะผลักดันแล้วก็สำหรับละครเรื่องนี้ก็จะมีเด็กผู้ชายในวงเราอีกประมาณ5-6คน
อืม
ที่จะเข้าร่วมแสดงด้วย
ค่ะ
แต่พ่อก็เปิดโอกาสก็คือในเมื่อ ทางผู้กำกับผู้สร้างให้โอกาสกับเด็กแล้วเราก็ไม่อยากไปปิดกั้นเด็ก
ค่ะ
ก็ใครจะไปต่อได้ไม่ต่อได้ก็คือให้มาดูที่หน้างานก่อนว่าทางผู้กำกับเขาจะให้ไปต่อไหมอันนี้ก็อยู่กับตัวเด็กเองแต่ก็พ่อก็พยายามที่จะอบรมสั่งสอนเด็กให้แบบว่าสิ่งสำคัญในการเข้าวงการมันคืออะไรประมาณนั้น
อย่างลูกๆของพ่อเริ่มแบบว่ามีงานในวงการมากขึ้นกลัวว่ามันจะกระทบกับงานของหมอลำของเรามากไหม
ก็ถามว่ากลัวไหมก็ไม่เชิงว่ากลัวเพราะว่าเราก็คิดว่า เจ้าภาพ เจ้าภาพบางเจ้าก็เข้าใจ ถึงคนดูจะไม่เข้าใจแต่คนที่จ้างเราก็เข้าใจแต่บางคนก็ว่าเออวันนี้คนนั้นไม่มาคนนี้ไม่ไปไม่ไปดูหรอกมันก็มีอยู่ แต่เราก็พยายามที่จะเลี่ยงกับงานที่ งานแสดงว่าขอเป็นวันนี้วันนี้ได้ไหมเวลาจากเวลานั้นมาถึงเวลานี้ได้ไหมก็จะประมาณนี้
มีอะไรจะอวยพรลูกไหมคะสำหรับก้าวใหม่ในวงการบันเทิงเป็นอะไรใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิต
ก็วันนี้ก็รู้อยู่ว่าเขายังประหม่าเพราะว่า คือเขาไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย พ่อจับจูดจริงๆ บอกว่าหนูไปเราไปบวงสรวงละครเมื่อวานก็ยังงงๆอยู่ <laughs> ไปทีนี้เขายังไม่รู้ข้อมูลว่าเขาจะต้องรับบทอะไรมากมายนอกเหนือจากว่าแปลงเพศจากแม่สีตังมาแล้วมาเป็นตัวเขา
ค่ะ
แต่นิสัยใจคอในเรื่องเป็นยังไงเขาก็ยังไม่รู้แต่วันนี้ก็พอรู้แล้วก็สามารถที่จะตอบสื่อได้ ก็ไม่มีอะไรก็สิ่งที่อยากเห็นเขาก็คืออยากให้เห็นเขาแบบพัฒนาตัวเองฝีมือแสดงฝีมือแล้วก็ความสามารถให้พี่น้องที่เขายังไม่เคยเห็นบนจอทีวีหรือจอภาพยนตร์ก็อยากให้เขาพัฒนาแล้วก็ อยากให้ทุกคนที่รับชมที่ดูอยู่ก็ให้เมตตาและเปิดโอกาสให้ลูกแค่นั้นแหละ
ค่ะฝากหน่อยค่ะผลงานใหม่ที่เรากำลังจะได้รับบทบาทใหม่
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะติดตามละครเรื่องบุพเพนาคราช2ทางช่อง9ทุกวันเสาร์ ใช่ไหมคะ
ก็น่าจะใช่
ใช่ ใช่ค่ะทุกวันเสาร์ จะเปิดกล้องเดือนกรกฎา ค่ะ
<laughs> ฝากตัวเองเลย
ก็ฝากหนูด้วยนะคะบนเวทีระเบียบวาทศิลป์น้องลีน่าระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ